ช่างเมธครับช่างเมธ
ฮะ
ไซต์เรามีไก่ด้วยเหรอครับเห็นตะแกรงตรงเนี้ย
มึงจะบ้าเหรอ ใช้เราอ่ะคนงานอ่ะเอาไก่ไปแดกหมดแล้วอันเนี้ยเขาเรียกว่าตาข่ายกรงไก่เอาไว้ในการทำงานเดี๋ยวกูจะพามึงไปดูว่ามันใช้ยังไงไม่ใช่เล้าไก่ไม่ใช่เอาไว้ทำล้อมไก่ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูมามาไอออมเดี๋ยวกูพามึงไปดูนี่นะครับอันนี้ก็เป็นอิฐมวลเบานะครับตัวนี้ก็จะเป็นคานทับหลังนะครับส่วนใหญ่อะผนังที่เราฉาบเสร็จมันชอบเกิดการแตกร้าวถ้าเราไม่ใส่ตะแกรงแบบนี้มันจะเกิดการแตกร้าวนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นคอนกรีตอันนี้เป็นอิฐมวลเบาการยืดหดขยายตัวของวัสดุมันต่างกันพอมันมีการยืดหดตัวระหว่างกันเนี่ยมันก็เกิดการแตกร้าวนะครับเพราะงั้นเขาก็เลยใส่ตะแกรงโครงไก่เนี้ยเอาไว้ป้องกันการแตกร้าวนะครับหน้างานใครครับสร้างบ้านเองหรือต้องคุมงานเองนะครับถ้ามีการก่ออิฐมีการเทเสาเอ็นทับหลังอย่าลืมตะแกรงโครงไก่เลยนะครับและที่สำคัญนะครับต้อง wrapping ลงมาอีกนิดนึงนะครับไม่ใช่ว่าแปะแค่นี้พอ wrapping ประมาณอีกห้าสักห้า ห้าเซนหกเซนอย่างเงี้ยครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับต่อไปเจอตอนจะพาไปดูอะไรติดตามชมกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ